สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องดีๆพายนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะ พาทุกคนมาดูคลิป ซื้อของในส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปดูนะส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านค้าแล้วนะครับผม ส่วนลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเราจะซื้อของที่เราต้องการจะซื้อไปนะครับอันนี้ชุดนี้กดเลยครับผม กดกด กดไปนะครับชุดนักโทษเราจะไม่เอานะครับ แล้วก็ ชุดที่เรามีแล้วเราจะไม่เอาเลยนะครับเราจะเอาชุดที่เราไม่มีนะครับผม ที่เราซื้อหมดครับพวกสกินปืนเราจะไม่ซื้อนะครับผม มันซื้อไปเลยครับผมนี่ครับผมซื้อไป ยอดรวมตอนนี้พันหกร้อยเพชรแล้วนะเรามีสองร้อยเจ็ดสิบหกเพชรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซื้อยาวๆเลยนะ อ่าน่าจะ พอแล้วนะครับ นักโทษไม่ต้องซื้อนะชุดนักโทษ ก็กดซื้อไปเลยครับผม อ่านี่ครับส่วนลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ กดซื้อไปครับผมเนี่ยมันจะมีกดให้ซื้อย้ำอีกรอบนะครับเลื่อนดูก่อนว่าของครบไหมครับผม มันพันเจ็ดยี่สิบเก้านะครับก็กดซื้อไปแล้ว อ่า นะครับผมลองกดออกไปดูครับ มันจะอยู่ในคลังนะครับผม ถอยลงไปทีหนึ่งนะ เราไปดูในคลังครับผม อ่ะตอนนี้ก็นี่ครับผมแพ็กเกจ ชุดก็อยู่กันครบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนแต่งตัวเสร็จเลยนะครับพร้อมอืม เจอกัน อ่ะตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มต่อเลยหรือเปล่า